สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nazadia Tarot นะคะ วันนี้นะคะ จะลองมาดูพลังงานของตัวคุณนะคะ ว่า อยากรู้ว่าพลังงานที่คุณมีอยู่ณตอนนี้นะคะ สามารถที่จะทำให้คุณนะคะ ดึงศักยภาพของตัวเองให้คุณเองสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้หรือไม่นะคะ เดี๋ยวลองให้พี่ไพ่ให้คำตอบดูนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของผู้ที่เข้ามาชมคลิปในครั้งนี้นะคะ โปรดจงเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยนะคะ ตัวคุณนะคะ เป็นคนที่ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆเลยนะคะ คุณ สามารถที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีจิตสัมผัสที่ดีด้วยนะคะ คุณรู้หลายสิ่งหลายอย่างที่คนอื่นไม่รู้นะคะ ความลับต่างๆที่เป็นเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ คุณสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ จักรวาลได้ เชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ แล้วก็คุณเองก็เป็นคนที่มีความชาญฉลาดเนาะ เป็นคนที่มีความ มีจิตใจที่มีเมตตาเนาะ ใจดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ อาจจะบางครั้งอาจจะเป็นคนที่มีอารมณ์เซนซิทีฟด้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความมุ่งมั่นจริงจังกับการทำทุกสิ่งนะคะ หากคุณคิดวางแผนที่จะทำอะไรนะคะ คุณจะไม่ยอมย่อท้อกับปัญหาอุปสรรคเลยนะคะ คุณจะพยายาม มุ่งมั่นตั้งใจทำให้มันสำเร็จให้ได้นะคะณตอนนี้นะคะ อารมณ์ความรู้สึกของคุณ คุณอาจจะกำลังพบเจอกับ อารมณ์ของคนเนาะ เหมือนกับ คนที่อยู่ใกล้ชิดคุณ คนที่อยู่รอบข้างคุณนะคะ อาจจะมีความรู้สึกว่ามันมีความขัดแย้งในใจของคุณอยู่ณตอนนี้นะคะ เหมือนกับคุณอาจจะทำบางสิ่งบางอย่าง ซึ่ง เขาอาจจะมองไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำนะคะแล้วก็อาจจะไม่ เขาเรียกว่ามีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน มีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันนะคะ อารมณ์คุณอาจจะมีความรู้สึกเสียใจตรงส่วนนี้นะคะ ไพ่กำลังจะสื่อสารกับคุณว่า คุณต้องลงมือทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จให้ได้นะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งเนาะคุณอาจจะ มีอารมณ์ ที่ เหมือนกับ ความกังวลใจอยู่แต่คุณก็เป็นคนที่ไม่เคยย่อท้อกับปัญหาอุปสรรคนะคะคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นจริงจังคือหากคุณคิดจะทำอะไรแล้วคุณจะต้องลงมือทำให้สำเร็จให้ได้นะคะเป็นคนที่มีไฟในตัวเองอยู่ตลอดนะคะ เหมือนกับ คนราศีเมษสิงห์ธนูเนาะ มีไฟในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะแล้วก็กำลังจะมี เหตุการณ์หรือสถานการณ์บางอย่างที่จะ เหมือนกับมีคนบางคนนะคะ จะนำข่าวดีหรือโชคลาภความสุขความสำเร็จมาให้กับคุณนะคะเพราะว่าตัวคุณเองไม่เคยย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรคนะคะเพราะฉะนั้นก็คือโอกาสดีๆจึงมีคนที่จะเข้ามาหยิบยื่นให้แก่คุณนะคะ คุณจะได้ ชีวิตของคุณนะคะกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเนาะ ซึ่งสิ่งนี้มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ เป็นความบังเอิญนะคะมันเป็นโชคชะตาของคุณเองค่ะคุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงที่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของคุณซึ่งจะเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้รับความสุขความมั่นคงนะคะในชีวิตของคุณเองนะคะ แล้วตัวของคุณเองก็จะกลายเป็นคนที่มีความสมบูรณ์มีความเพียบพร้อมกับทุกสิ่งในชีวิตนะคะคุณจะได้ตื่นรู้กับจิตวิญญาณนะคะคุณสามารถที่จะเอาชนะปัญหาอุปสรรคได้ทุกสิ่งนะคะเพราะคุณเป็นคนที่มีพลังงานของความดีพลังงานเชิงบวกนะคะ ซึ่งมันจะส่งผลให้คุณมีความสุขมีความสำเร็จในชีวิตนะคะ คุณจะพบเจอกับสถานการณ์บางอย่างที่เหมือนกับ เป็นอุปสรรคที่คุณจะต้องแบบได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็จะเกิดเหตุการณ์หรือสถานการณ์บางอย่างในชีวิตที่มันเป็นอุปสรรคแล้วคุณรู้สึกผิดหวังคุณรู้สึกเสียใจนะคะแต่คุณก็ไม่ย่อท้อค่ะคุณจะลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่งได้สำเร็จนะคะคุณจะดึงศักยภาพในตัวของคุณเองดึงสติปัญญาของคุณนะคะคุณจะสามารถใช้สติปัญญาของคุณความรู้ความสามารถของคุณในการเอาชนะปัญหาอุปสรรคในครั้งนี้ได้สำเร็จนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งดีๆในชีวิตค่ะเพราะว่าตัวคุณเอง ไม่เคยปล่อยโอกาสให้มันหลุดมือไปนะคะคุณ เหมือนกับเป็นคนที่ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเหมือนเป็นเด็กที่ต้องการที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไม่แค่เป็นการคิดเฉยๆแต่ว่าคุณแบบลงมือทำตลอดเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ ความสุขความสำเร็จของคุณเนี่ยเกิดจากพลังงานบวกพลังงานดีๆในร่างกายของคุณนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จในทุกสิ่งในชีวิตนะคะขอให้คุณโชคดีนะคะ